สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ โอ้ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นง่ายเลย ฮะ นี่นะ โอ้ ขึ้นง่ายเกิน สิกังจมกี่รอบแล้วนะ สิบรอบแล้ว อ่า อันนี้มีโครงการจะจมอีกไหมนี่ <laughs> อ่าเสียกังบอกว่ามีแนวโน้มจะจมอีกอยู่ เอ้าสวัสดีครับ โอ้ นี่ครับ อ่า
อันไหน
พี่นนท์ไปไหน
พี่นนท์นะ
อืม
อยู่สุรินทร์หรือเปล่า
นี่ นี่ครับน้องสาวคูโบครับ โอ้น้องชายโอ้นึกว่าน้องสาว น้องชายคูโบครับ
มาช้าเกิน
มาช้าเนาะ มีแนวโน้มว่าจะจมอีกไหมนี่ ฮะ
บอกแล้วโซล่าเขา
สแกน โซ่ลากเอาอ่ะ
เอาโซล่า
โซ่ลากเอา
ปีนี้นี่รถไถนี่เหนื่อยครับเพราะว่าน้ำมาเยอะมาก โอ้ดินครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ ช่องไหนครับพี่
นายดังครับ
อ่าทาทาขายยัง
ยังยัง
นี่
ไปเลยไปเลยขาย
ขายเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นแปดคันละเจ็ดหมื่นแปด
อ่าคันละเจ็ดหมื่นแปด
เหมาแสนสี่
ท่านใดที่สนใจอ่าทาทาซินอนเนาะ
ทาทาครับเครื่อง ทีดียี่สิบเจ็ดกับมังกร
นี่ครับ สนใจก็ติดต่อมาครับติดต่อที่
เฟซบุ๊กนายดัง รถเก่าซิ่ง
เก่าสิ่งอ่าต้องการรถรุ่นไหนยังไงก็ปรึกษาได้เนาะ
ครับผม
ก็จะจัดหามาให้นะครับ
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจเอารถกระบะทาทาไปใช้งานก็ กระบะไม่มีไอไอไอซุ้มล้อเนาะมันเป็นกระบะ
เข้าลอยครับ
กระบะพอลอยกระบะกระบะเรียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมก็บรรทุกได้เยอะนะครับ สนใจก็มาดูที่บ้านกรวดนะครับ สี่แยกไฟแดงถ้ามาจากคนชัยก็เลี้ยวซ้ายมาประมาณหนึ่ง
หนึ่งกิโลเมตร
กิโลเมตร
โดยประมาณ
ครับ
เหลืออีกสิบคันยังไม่เอามา
อีกสิบคัน โอ้
รอรอรถขน
ครับ
รอรถขนช่วงนี้
ก็มีหลายคันให้เลือกเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าอยากได้แบบแบบแบบตรงตรงสเปคที่ชอบก็โทรมาปรึกษาได้ว่ามันมีของหรือเปล่ามีรถ
ครับ มันมีมีเครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ดกับเครื่องมังกรแปดแปด
ครับ นี่ครับ
มีสองคันตอนนี้เหลืออยู่สองคันรถสิบคันเหลืออยู่สองคัน
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วนอกนั้นขายไปบุรีรัมย์
ขายดิบขายดีครับ
พอได้ค่ามาม่า
เพราะว่าราคามันจับต้องได้เนาะรถ
ครับผม
ราคาไม่ถึงแสนนะครับ ราคาเจ็ดแปดหมื่นนี่ถือว่าใช้งานคุ้มครับ คืนทุนไว
ภาษีภาษีไม่ขาด
ครับอ๋อ
ภาษีไม่ขาด
ทาทานี้เขาใช้ เชื้อเพลิงระบบไหนพี่
ดีเซลครับเป็นดีเซล
ดีเซลแล้วใช่ไหมครับ
เป็นดีเซลครับเครื่องนิสสันกับเครื่องอีซู
อ๋อ
มีสองคัน รถพร้อมใช้ทุกคัน
พร้อมใช้พร้อมใช้
รถวิ่งไกลมาจากลำปาง
โอ้
ขับมา
อันนี้เอามาจากลำปางเลยเปล่า
ครับ รถขับมา
ทาทาซินอนทาทา
ทาทาซีนอน
กระบะเพาลอยครับ
พอลอย
ผมว่าดีกว่าซื้อไอ้อีซิ่งตุ๊กๆอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่ามันก็ใช้งานควบคุมเนาะมันไปได้ไกล
ใช่ครับ
ภาษีมีครับ
ภาษีชุดโอนครบ
เอกสารพร้อมโอนพูดง่ายๆเนาะ
เอกสารพร้อมโอนครับ
ครับ
โอ้มามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วช่วงบ่าย
<laughs> ถ้าไม่ขึ้นงานงอกเลยเลยถ้าไม่ขึ้นมา
เอาเอายังไงดีครับจะสู้หรือจะถอยนี่ <laughs> ข้างบนไม่จมมั้งข้างบน
ไม่จม
จมในข้างล่าง
จมอยู่ข้าง มาจมจมที่ทางน้ำผ่านพอดี
อ๋อ โอ้ปีนี้นี่ฝนดีมากครับปีนี้
เดี๋ยว ไป อ๋อ
ลำบากครับลำบากรถดำครับปีนี้เอาไปแล้วขึ้นเทรลเลอร์โอ้ นี่ครับขึ้นเทรลเลอร์กลับแล้ว เดี๋ยวนี้ทันสมัยครับ ไม่ต้องเปลืองดอกยาง
รถจม
<laughs> ควบคุมครับใช้ขนรถเกี่ยวได้ด้วยแล้วก็ขนรถไถได้ด้วย น้ำหนักไม่ต่างกันเท่าไหร่รถเกี่ยวกับรถไถครับ ดีไม่ดีรถไถอาจจะหนักกว่าเนาะ
รถไถ เบากว่า
เบากว่าป่ะ
เบากว่า
อืม
ไถตันกว่า
ไว้เสียกัง อ่าตอนเกี่ยวข้าวก็เป็นอ่าอ่าโชเฟอร์รถเกี่ยวครับพอหมดฤดูเกี่ยวก็มาเป็นโชเฟอร์รถไถต่อเลย สองเด้งสองเด้ง ครับ เออตั้งแต่ได้เมียนี่รู้สึกว่าแรงไม่ค่อยมีนะไว้เสียกังเลย <laughs> ตั้งแต่ได้เมียสวยนี่รู้สึกว่าแรงจะหาย
อ๋อ
นั่นหรอพี่เนาะ แต่มีเมียสวยนี่แรงเหมือนกับถดถอยไปยังไงไม่รู้ บางหนีบมือเด้อ เหนื่อยครับอาชีพรถเกี่ยวกับอาชีพรถไถ เพราะว่าผมเคยขับมาประมาณ โอ้หลายปีครับ เคยขับรถไถมากับแซกผมเซอร์นี่โอ้หลายปีมากเลยช่วงนั้นรับจ้าง คนละคันกับแซกผมเซอร์ครับ เหนื่อยแต่ก็ค่าแรงสูง อ่าตีเป็นร้อยละร้อยละยี่สิบตอนนั้น วันหนึ่งก็ตกไปเจ็ดแปดร้อย อยู่ที่เราทำไร่ได้ครับถ้าทำไร่ได้เยอะก็ได้เยอะ แต่ตอนนั้นนี่คนอื่นเขาจ้างร้อยละสิบห้านะแต่ผมนี่เขาจ้างพิเศษร้อยละยี่สิบ เพราะว่าเป็นรถของพี่ชายครับเป็นรถของพ่อน้องมิ่งลำซิ่ง ตอนนั้นจะเป็นคูโบต้า แอล สี่สิบเจ็ด คันหนึ่งกับยันมาอ่ายันมาสี่สิบเก้าคันหนึ่งครับจะทำงานคู่กัน กับแซกผมเซอร์ครับ ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยครับ รถไถไม่ค่อยเยอะหรอกช่วงนั้น มาช่วงหลังๆนี่รถไถเยอะมาก
งานนี้พี่ดาว รู้สึกพี่ดาวอยู่
<laughs> ครับ สมัยนั้นสมัยเมื่อเจ็ดเจ็ดแปดปีที่ผ่านมารถไม่เยอะ
โน่นเยอะ ดูลง
เดี๋ยวนี้สี่สิบเจ็ดเริ่มหายแล้วครับจะมี แอล ห้าสิบ มาแทน เยอะมากครับ
ดูดูเราหมดนั้นเคยมอน
อันนู้นกี่โมโมจุยหรือโมตัวกี่ตัวน่ะ
ดูใส่ที่สอง
อ๋อ กัง จมอีกไหมนี่อย่าจมอีกเด้อ
หลายรอบแล้ว
<laughs> อู้อันตรายนะดูดูอ่ะ
ต้องกังโก้
รถไถเล็กผมมายังไม่ได้เลยเมื่อกี้
นี่นะ อืม
ตรมุย ตรมุยเรมุย
โดนเนี่ย
อีโนมุย
ตีวินเจี๊ยบมูรถเลยเหรอ เอาวินไฟฟ้าเนาะ โอ่งกลืนเนาะ เอ้าฝนมาแล้วบ่
ยัง ลมมาก่อน
เสียงลมครับ เป็นกำลังใจให้ เจ้าของรถไถกับชาวนาครับ
ได้นะได้นะ
บัด
ได้นะ
อ่าเจ็บบอลขโมยบัด
คุณเท่าไหร่
บอลขโมยเนี่ยอย่าขุด บางตะปรีนะ อย่าขุดนะ
โอ้
โอ้ประคนชัยตกแล้วครับ
วันตกเรื่องยังแรงเลยคนไทยก็คนตก
ครับ
พอคือ
เดี๋ยวโพนนี้มาเอาออกให้ฟรีเลยเด้อ เอาดินไปขาย ปีหน้า
<laughs>
เอาเอาออกให้ฟรีเลยนี่
ลอกพร้อมปรับให้พร้อม
เขาก็ลอกแค่ ถึงนานั่นแหละ เนี่ยหมดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าตัวนี้ครึ่งหนึ่ง โปรโมชั่นครับขุดโพนให้ฟรีเลยแต่ขอดินไปขาย ฮัท
แก้วเมื่อกี้นี่คือต้องแค่มูเลย
เนาะ นี่ครับ เรามาถ่ายถ่ายทำด้วยเรามาติดต่อเจ้าของนาด้วย จะขุดดิน
สองเด้ง
<laughs> สองเด้งสองเด้ง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้มิ้มล้อเหล็ก Channel นะครับ อย่าลืมเพจมิ้มล้อเหล็กนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ